เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะสังคมไทยนั้นก็ยังคงวนเวียนกับการหาทางออกนะคะในการสร้างแนวทางความปรองดองแห่งชาติขึ้นมาแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะดูท่าว่าจะไปได้ดีนะคะแต่ว่าณวันนี้กลับไม่มีความคืบหน้ากันออกมาแล้วก็ดูแนวโน้มจะถอยหลังซะด้วยซ้ำนะคะแม้ว่าจะมีความพยายามกันออกมาจากทางคณะกรรมาธิการปรองดองก็ตามในการที่จะเดินหน้านำข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้านะคะเข้าสู่ที่ประชุมร่วมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ค่ะและก็มีรายงานกันออกมานะคะว่าในวันพรุ่งนี้นั้นได้มีการนัดประชุมร่วมรัฐสภาในช่วงเวลา สิบนาฬิกาซึ่งก็มีเรื่องหลักๆนะคะในการพิจารณาก็คือความตกลงเพื่อการส่งเสริมและคุ้มครองการลงทุนระหว่างรัฐบาลแห่งสหราชอาณาจักรไทยนะคะกับรัฐบาลแห่งสหภาพพม่าซึ่งก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรอบการพิจารณากู้เงินจากต่างประเทศสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่บางซื่อระยะที่สามตามที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนะคะแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือมีการบรรจุระเบียบวาระเรื่องด่วนที่เสนอใหม่โดยเป็นยติขอให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภานั้นมีมติให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิในฐานะประธานกรรมาธิการพร้อมคณะเป็นผู้เสนอซึ่งทั้งนี้ก็ได้อาศัยตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อขอให้รัฐสภามีมติให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเรื่องอื่นๆในสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติได้
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วจากกรณีดังกล่าวนี้เองนะคะที่ทำให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะมองว่ามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปรวบรัดนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะให้มีการนำรายงานเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไปทั้งที่ความจริงแล้วกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรเองก็ยังไม่เห็นพ้องต้องกันนะคะในแนวทางของการเขียนรายงานเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายเลขาธิการเองก็เอาร่างแล้วก็ไปแก้ไขเองค่ะ โดยทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการฟ้าวันใหม่ทาง Blue Sky Channel โดยระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์เตรียมประชุมเพื่อกำหนดท่าทีในรายงานของสถาบันพระปกเกล้าเนื่องจากรายงานดังกล่าวนั้นไม่สอดคล้องกับแนวทางของสถาบันพระปกเกล้าที่เสนอว่าไม่ควรใช้เสียงข้างมากลงมติและยังต้องดูว่าการแก้ไขร่างรายงานเป็นอย่างไรสอดคล้องกับเจตนารมณ์ในการเสวนาหรือไม่เนื่องจากกรรมาธิการในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นยังไม่เห็นรายงานที่มีการแก้ไขเลย
และด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะในวันนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการนะคะพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งเก้าคนด้วยกันนะคะได้ตัดสินใจลาออกจากกรรมาธิการปรองดองแล้วหลังจากที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินประธานคณะกรรมาธิการนั้นไม่มีการทบทวนในรายงานผลการวิจัยแนวทางสร้างความปรองดองของทางสถาบันพระปกเกล้าค่ะนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางในการสร้างความปรองดองแห่งชาติก็เหตุผลนะคะว่าการกระทำของพลเอกสนธินั้นถือว่าไม่เห็นความสำคัญของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยรวมทั้งไม่ต้องการให้มีการนำรายชื่อกรรมาธิการทั้งเก้าคนประกอบไปด้วยนายสุทัศน์เงินหมื่นสสระบบบัญชีรายชื่อนายชำนิศักดิเศษสสระบบบัญชีรายชื่อนายกนกวงศ์ตระหง่านสสระบบบัญชีรายชื่อนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงนายเจอามิงโตตายงสสนราธิวาสนายนครมาฉิมสสพิษณุโลกนายสุภชัยศรีล่าสสอุบลราชธานีนายองค์อาจคล้ำไพบูลย์สสระบบบัญชีรายชื่อและนางสาวรังสีมารอดรัศมีสสสุขสงครามที่ไม่เห็นด้วยไปอ้างอิงและอย่างไรก็ตามนะคะนายนิพิฏฐ์ยังแสดงความเห็นถึงแนวโน้มของสถานการณ์การเมืองของไทยในปัจจุบันด้วยว่ารัฐบาลนั้นไม่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการสร้างความปรองดองของคนในชาติและการดำเนินการทุกอย่างที่ผ่านมาก็เหมือนพยายามสร้างเงื่อนไขใหม่เพื่อไม่ให้เกิดความปรองดองเช่นเดียวกันกับทางด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มองว่าการที่พลเอกสนธิไม่รับฟังอีกทั้งเร่งรัดเสนอเรื่องให้นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาบรรจุในวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อขอความเห็นและลงมติในรายงานของกรรมาธิการทั้งๆที่มีการขยายเวลาในการพิจารณาของกรรมาธิการไปอีกสามสิบวันโดยที่ฝ่ายค้านเห็นว่าควรจะมีการทบทวนรายงานผลการวิจัยเพื่อให้รายงานนั้นครบถ้วนไม่ให้มีการหยิบบางประเด็นมาเป็นประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและไม่ให้มีการนำข้อมูลนั้นมาใช้เปรียบเทียบในทางที่ผิด
ประธานกรรมาธิการกลับ มีการรวบรัด แล้วก็เร่งเสนอ ต่อประธานรัฐสภา โดยเสนอให้ประธานรัฐสภา ขอยกเว้น การประชุมสมัยสามัญนิติบัญญัติสมัยนี้ซึ่งไม่สามารถพิจารณาญัตติได้ ให้ขอมติจากที่ประชุมร่วมรัฐสภาให้มีมติให้สามารถพิจารณาญัตติได้ เพราะฉะนั้น กรรมาธิการในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จึงมีความเห็นตรงกันร่วมกับวิปฝ่ายค้านนะครับว่าจะได้ดำเนินการลาออก ต่อไปเพื่อไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในทางการเมืองเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกต่อไป
ขณะที่นายชวลิตวิชยสุทธิ์ สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางสร้างความปรองดองแห่งชาติสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาระบุว่านายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาได้บรรจุเรื่องดังกล่าวเข้าสู่วาระการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมคือวันพรุ่งนี้แล้วเพื่อขอมติในการนำเข้าสู่การประชุมของสภาผู้แทนราษฎรในสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติต่อไปและก็ยืนยันค่ะว่าได้มีการตัดเรื่องผลคะแนนโหวตในแต่ละความเห็นของกรรมาธิการออกไปเท่านั้นแต่ความเห็นอื่นๆจะเสนอทั้งหมดพร้อมกับมีการตำหนิคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่รู้ความจริงทั้งหมดก็เอาไปพูดจนทำให้เกิดความสับสนทั้งนี้ถ้าหากยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ตอบโต้ถกเถียงกันไม่จบก็จะนำเอกสารข้อมูลที่กรรมาธิการแต่ละคนหารือเรื่องการลงมติหรือผลโหวตในที่ประชุมมาเปิดเผยอย่างละเอียดในการประชุมสภาต่อไปเพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันและในอนาคตจะมีการทำเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงผลการทำงานของกรรมาธิการอีกด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะในที่สุดแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการประชุมร่วมรัฐสภาซึ่งเชื่อได้ว่าบรรยากาศการประชุมนั้นคงจะมีอะไรที่เรานั้นจะต้องร่วมกันติดตามค่ะและขณะเดียวกันนะคะก็มีข้อกังขาตามมาค่ะว่าเพราะเหตุใดท่าทีของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินประธานคณะกรรมาธิการปรองดองแห่งชาติที่ออกมายืนกรานนะคะว่าจะไม่ทบทวนรายงานวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าทั้งทั้งที่ร่างดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้สอดคล้องกับแนวทางของสถาบันและเพื่อความกระจ่างค่ะเราจะย้อนไปดูคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติที่ได้มีคำถามย้อนถามมานะคะว่าเพราะเหตุใดพลเอกสนธิในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาพรรคมาตุภูมินั้นนะคะซึ่งก็มีเพียงคนเดียวค่ะถึงได้รับเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมาธิการ โดยการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาตินั้นมาจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีนายวิสุทธิ์ชัยนรุนรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติตามที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินสสบัญชีรายชื่อพรรคมาตุภูมิเป็นผู้เสนอและร่างพระราชบัญญัติล้างมลทินในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาที่เสนอโดยพรรคภูมิใจไทย ซึ่งการพิจารณาเรื่องดังกล่าวนะคะก็เป็นการพิจารณาต่อการประชุมสภาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในที่สุดค่ะที่ประชุมก็ได้มีมติ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อ ห้า เสียง ให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติ โดยให้มีกรรมาธิการจำนวน สามสิบแปด คนค่ะ
และในการประชุมคณะกรรมาธิการนัดแรกนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นก็ได้มีมติให้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน สสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคมาตุภูมิเป็นประธานกรรมาธิการส่วนรองประธานนั้นมีทั้งหมด ห้า คนด้วยกันคือนายวัฒนาเมืองสุข สสระบบบัญชีรายชื่อนายสามารถแก้วมีชัย สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยนายเจอามิงโตตายง สสนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์พลตำรวจเอกวิรุณฟื้นแสน สสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและก็นายสุประชัยใจสมุทร สสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยซึ่งตำแหน่งเลขานุการนะคะก็เป็นนายชวลิตวิชยสุทธิ์อดีตผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยผู้ช่วยเลขานุการค่ะก็คือนางสาวรังสิมารอดรัศมีสสสุขสงครามนะคะพรรคประชาธิปัตย์และนางสาวคติยาสวัสดิผลสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและสำหรับโฆษกกรรมาธิการค่ะก็คือนายชัยยาพรหมมาสสหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทยและนายนครมาชิมสสพิษณุโลกค่ะ
ค่ะซึ่งจากรายชื่อของคณะกรรมาธิการทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมคะก็พอจะทำให้เห็นได้นะคะว่ามีมีเพียงพลเอกสนธิเพียงคนเดียวค่ะที่มาจากพรรคมาตุภูมิและก็มีเพียงเสียงเดียวด้วยนะคะจึงทำให้เกิดข้อกังขาด้วยเสียงเพียงเสียงเดียวนี่แหละค่ะแต่ก็ไม่สามารถที่จะมีบทบาทและก็ได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการหรือว่ามีการสนับสนุนจากพรรคอื่นหรือไม่
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก